ข่าวดีสีดอแสบ เพราะทุกอย่างรอไม่ได้ ในขณะที่เรากำลังรอหมอเข้าพื้นที่เพื่อทำการรักษา เจ้าหน้าที่หน้างานส่งคลิปนี้มาให้เป็นคลิปกลางคืนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากคลิปที่เห็นสีดอแสบเดินสามารถลงน้ำหนักที่ขาลงได้บ้าง เพียงแค่เขาเดินอย่างช้าๆครับ
survey มาแล้วอ่ะ น่าจะไปแล้วเนี่ยมันเตะขี้จะตาย
ในส่วนของหมอนั้นคุณหนูนากาญจนาศิลปะอาชาได้ประสานงานกับผู้อำนวยการสำนักสัตว์ป่าเผด็จลายทอง เราได้หมอเอิร์ฟจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สองกระบอกคู่ และทีมงานของโขลงตุลาเข้าพื้นที่จังหวัดตาก
ไม่ข้ามเหรอ
เพื่อรักษาสีดอแสบในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
survey มาแล้วอ่ะ น่าจะไปแล้วเนี่ยมันเตะขี้จะตาย
กลุ่มเซฟคนเซฟช้างสนับสนุนการทำงานเช่นเดิมครับ